อืมสบายดี เราสิพามาเบิ่งการกินวุ้นเขียดเนาะ อืมตัดมาแล้ว ตัดมา โอ้ยบ่เคยบ่เคยเห็นจักเทื่อวุ้นเขียด ตักให้หมู่ มับเข้าให้ มับ มับ โอ้ มันสิคาวบ่หรือว่ามันสิหวานนี่ก็ยังบ่รู้นี่ โอ้โหขามันขามัน ตัดอีกแล้ว ตักขึ้นมาสิให้หมู่ โอ้บ่ให้กินเองมับ โอ้แซ่บมันแซ่บแซ่บอีหลีว้าวมับ มันคาวบ่หรือมันหวานอยากรู้อีหลีนี่อื้อดูดนิ้วมืออีกไอ้สัตว์ โอ้ มันยังเป็นอยู่บ่นี่หรือมันตายแล้วนี่อยากรู้อีหลีไผรู้บอกแหน่โอ้ย เป็นโตเป็นโตเลยเนาะโอ้ยแซ่บแซ่บมับ มับ มับเข้าให้โอ้ย มันดิ้นในปากบ่จักนี่ตายแล้วเนาะมับ มับว้าวแซ่บเพิ่นว่า ใครเคยกินก็บอกแหน่เด้อวุ้นเขียดนี่เด้อโอ้มับ